สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับผมและนี่ก็คือรายการตะลอนขี่รีเทิร์น <laughs> นะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานหลายปีนะครับผมก็ครั้งนี้ ผมก็ได้กลับมาทำอีกรอบนะครับผมหลังจากที่ได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับมาหลายปีเลยนะฮะ หวังว่านะครับผมประสบการณ์ที่ผมไปสั่งสมมานั้นเนี่ย จะนำมา เผยแพร่และก็แบ่งปันนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับผมได้นำไปทดลองปรับใช้นะครับผมไม่จำเป็นต้องลอกเลียนแบบนะครับ เรียกว่าไปเป็นตัวเลือกดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันแบบว่าตั้งแต่ม้าใหม่นะครับผมพอดีผมไปได้ม้าใหม่มาตัวหนึ่งนะครับถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีเลยแล้วกันที่จะได้นำมา แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับผมว่าวิธีการทำม้าใหม่ตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่การนำออกจากคอกเนี่ยครับ จนถึงการนำมาตีวงการฝึกขี่ต่างๆนานาเนี่ย ในสไตล์ของผมในวิธีของผมผมทำอย่างไร นะครับผมเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้มีแนวทางนะครับหรือว่ามีข้อเปรียบเทียบ ในในในกับ สิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่นะครับผมอาจจะเอาของผมไปลองปรับใช้ดูก็ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครับว่าวันนี้ผมจะทำอะไรกับม้าตัวที่มาใหม่บ้าง ไปครับ และก่อนที่เราจะไปทำการฝึกม้านะครับผม ผมก็อยากจะแนะนำนะครับถึงอุปกรณ์นะครับผมที่ใช้ในการฝึกม้านะครับหลักๆที่มีอยู่สามอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น ขลุมฝึกม้านะครับผม อย่างที่สองครับ เป็นเชือกฝึกม้านะครับ และอย่างที่สามก็คือแส้ที่ใช้ในการฝึกม้านะครับผม ขลุมฝึกม้านะครับต่างจากขลุมขลุมจูงยังไงนะครับผมขลุมฝึกม้าที่เราใช้เนี่ยเราจะมีนี่ครับ ที่เป็นส่วนที่เป็นปมนะครับผมเป็นปมอยู่ตรงดั้งนะครับ ก็จะเอาไว้ใช้เวลาที่เขาดื้อนะครับเราใช้ในการกระตุก นะครับผมทำให้เขาเจ็บบริเวณดั้งนะครับผม อันนี้จะต่างจากขุมธรรมดาขุมธรรมดาจะไม่มีนะจะเป็นเรียบๆไปเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นเชือกฝึกครับเชือกฝึกเนี่ยจะต้องมีความยาวที่พอดีพอดีนะครับผม ไม่ยาวจนเกินไปและไม่สั้นจนเกินเหตุนะครับเพราะว่าถ้ายาวจนเกินไปนั้นเนี่ยมันอาจจะมาพันตัวคุณหรือทำให้คุณเกะกะได้นะครับผมทำให้การฝึกม้านั้นไม่เป็นไปได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอันดับที่สำคัญเลยคือ ปลายเชือก จะต้องเป็นปลายหนังอย่างนี้นะครับผม มีไว้ทำอะไรมีเวลาที่เขาดื้อนะครับผมแล้วเราไม่มีแส้อยู่ในมือเนี่ยฮะ เราใช้ตรงนี้ครับผม ช่วยในการ สั่งสอนหรือว่าลงโทษเขาได้นะครับผม และอย่างที่สามครับก็คือแส้ฝึกนะฮะแส้ฝึกแบบนี้เนี่ยผมจะเรียกแส้ฝึกแบบประชิดตัวนะครับผมซึ่งมันแส้ฝึกที่มีขนาดสั้น กำลังดีนะครับ ถ้าหากว่ามีปลายเชือกมาอย่างนี้เมื่อไหร่ ผมจะถือว่าอันนั้นคือแส้แส้ฝึกแบบตีวงนะครับผม แส้ฝึกแบบชิดตัว เป็นไม้สุดท้ายที่จะใช้ลงโทษเขา นั่นคือโทษคุณหนักจริงๆถึงใช้ตัวนี้แต่เราจะไม่ใช้บ่อยเพราะถ้าใช้บ่อยเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่า นั่นคุณกำลังสอนให้เขากลัวไม้ไม้นี้นะครับผมเราไม่ต้องการให้เขากลัวไม้นะครับต้องการให้เขาแค่ เหมือนกับเป็นมือเราใช้ทั้งทำโทษและใช้ทั้งปลอบไปในทางเดียวกันนะครับผม ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่อยากได้อุปกรณ์ ในการชุดฝึกม้าแบบนี้นะครับผมเอาไว้ใช้ในฟาร์มม้าของท่านนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปฝึกม้าให้ดูดีกว่าว่าในในการฝึกครั้งแรกนั้นน่ะในการที่จะนำม้าออกมาจากคอกและไปฝึก จะมีวิธีการอย่างไรบ้าง ตามชมกันครับ ครับผม อันดับแรกนะครับผมวิธีทำของผมนะฮะเห็นไหมครับม้าจะหันตูดให้เราอยู่ทางนู้นนะครับผมเห็นไหมครับ เขาจะไม่ให้ไม่หันหน้ามาให้เราได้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 จับเขาอย่างง่ายดายนะครับ วิธีแก้ของผมจะมีวิธีการคือ ใช้ปลายแส้นี่นะครับเหวี่ยง นะครับ เหวี่ยงเสร็จปั๊บ รบกวนบริเวณตูดเขานะครับผมถ้าเขาหันหน้ามาหาเราเมื่อไหร่ฟึบให้เราหยุดแล้วถอยหลัง เพื่อเป็นการคืนพื้นที่ให้เขาคลายความกดดันให้เขานะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ประตูนี้จะต้องเปิดเอาไว้นะครับแต่เราจะยืนอยู่แถวบริเวณนี้นะครับผมเพื่อที่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เราจะได้ออกได้ทันเพราะม้าใหม่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้นะครับผม ดูนะครับหันหน้าหันหน้ามาเลย ตอนที่เขาหันหน้ามองเราให้เราถอยหลังนะครับ เป็นการหลอกครับเป็นการหลอกเขาว่าเหมือนกับว่าให้เขาคิดว่าเขามีอำนาจนะครับผม มองเราปั๊บเราถอยหลังทันทีนะครับ ที่ละสายตาจากเรากวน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  กวน หันตูดให้ตีได้เลยครับผมกวน เวลาถอยออกมานะครับผมคุณจะใส่สัญลักษณ์อะไรก็ได้นะครับผมหรือใส่คำสั่งอะไรก็ได้ให้เขารู้ว่าคำสั่งนี้เนี่ย มันทำให้เขา ไม่ต้องรู้สึกว่าเขาโดนกดดันนะครับผมอย่างผมจะใช้คำว่า ผิวปากนะครับ ตอนนี้เขาไม่สนใจ นะฮะ
ไปทางไหนเอานี้เลย
กวน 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 อ่าอันนี้ถือว่าดีครับ ถือว่าดีเขายอมเดินตามมานิดนึง แค่ก้าวเดียวก็ถือว่าสำคัญแล้วนะฮะ No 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 หันตูดให้หันตูดให้ไม่เอาหันตูดให้ไม่เอาครับ สวัสดีตูดได้เลยครับให้เขาหันหน้ามาหันหน้ามาให้หันหน้ามาหันหน้ามา รอจังหวะเขาชำเลืองมองเราฮะ ทำไมเขาหันตูดให้แล้วผมต้องตีตูดเขาเพราะว่าทำให้เขารู้ว่าการหันตูดให้เรานั้นน่ะมันเป็นสิ่งผิดนะครับผม ดี เราเดินเข้าไปหาเขาเดินช้าๆนะครับ ชมเขาให้เขารู้ว่าอันเนี้ยคือเขาทำถูกแล้วที่เขาหันหน้าเข้าหาเราไม่หันตูดให้เรา ข้อสำคัญนะครับผมเวลาเราจะเราจะกดดันท้ายเขาเนี่ย ควรจะต้องอยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะฮะกะกะให้พ้นนะฮะจากจากเท้าที่เขาจะเตะเราถึงเราได้นะครับผม เราพอจะจะเดาอาการม้าได้แล้วว่า โอเคม้าตัวนี้ไม่ได้มีเจตนาที่ทำร้ายคนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเริ่มการปิดประตูแล้วครับ มันจะเข้มข้นขึ้นหน่อยละ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าม้ายืนหันหน้าให้เราอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยผมต้องการให้มากกว่านั้นคือต้องการให้เขาเดินตามเราในคอกสักเล็กน้อยก็ยังดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า ม้าเป็นสัตว์สังคมเขาต้องการผู้นำนะครับผมตอนนี้เขาเป็นตัวผู้ด้วย เขาต้องการ จะเหมือนกับว่าอะไรอะวัดระดับชั้นนะครับผมว่าเราสามารถเป็นผู้นำเขาได้ไหมถ้าเราเป็นไม่ได้เขาจะเป็นทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการ ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยผู้นำจะไม่เดินตาม ของของลูกฝูงนะครับผมลูกฝูงต้องเดินเดินเดินตามจ่าฝูงนะครับผมเพราะฉะนั้นผมต้องการจะสื่อให้เขารู้ว่าผมคือ leader คือจ่าฝูงต่อไปนี้นะครับผมไม่ใช่เขา อ่ะโอเคเขายอม เขายอม ยังไม่สนใจนะยังไม่สนใจนะครับยังไม่สนใจครับ ยังไม่สนใจนะครับผม ผมต้องการให้เขาระวังตูดนะครับระวังด้านท้ายเขานะครับผม เขาต้องหันแต่หน้าให้ผมเท่านั้นนะครับไม่ห้ามหันท้ายนะครับ Good boy Good boy เห็นไหมฮะเขาเริ่มเดินตามแล้วนะครับผมเขาเริ่มที่จะเดินขยับตามหาเรานะครับตาม เขาเริ่มทำตามสัญชาตญาณแล้ว นะครับ ว่าเขาเริ่มคิดว่าเขาเป็นผู้นำไม่ได้แล้ว สถานะเขาเปลี่ยน เห็นไหมครับ Good boy เวลาการที่เราเดินเข้าหาม้านะครับผมเราไม่ควรจะเดินเข้าไปตรงๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตาเราครับผมเหมือนสัตว์ผู้ล่านะครับซึ่งอยู่ตรงข้างหน้านะครับผม มันเป็นการ บังกล้องลูก ตาเราจะเป็นการ เอ่อเขาเรียกกดกดดันม้านะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่เดินเข้าหาม้าถ้าสังเกตนะครับผมจะใช้การก้มหน้าลงนิดนึงนะครับแล้วก็ยื่นมือขึ้นไปหาเขานะครับผม ก้มก้มหน้านะฮะยื่นมือนะครับเดินเข้าไปช้าๆนะครับทำให้เรารู้ว่าเขารู้ว่าเมื่อเขายอมมาแล้วเราก็ยอมเขาเหมือนกันนะครับผม เป็นการเทคนิคแรกของการใช้คำว่าใจแลกใจนะครับ อ่ะดูที่เขาเดินตามไหม Good boy ดี ดี ดีครับ นี่พอเขารู้แล้วว่าเราต้องการจะสื่ออะไรกับเขานะครับผมทีนี้ตามติดแจเลยครับ หืม หืม จิตใจสนทางอื่นอยู่นะฮะสนทางอื่นครับ เอาสติกลับมา สติกลับมา ดี good ทีนี้เวลาใส่ขุมครับเรามาถึงการใส่ขุมกันแล้ว การที่จะใส่ขุมม้านะครับผม มันมีวิธีการใส่ หลายแบบนะครับแต่ในวิธีของผมจะใช้อยู่ประมาณสองแบบแค่นั้นนะครับผม วิธีแรกนะครับผมผมจะใช้คือวิธีการที่เราใช้นิ้ว ใช้จับลักษณะนี้ครับ ดูนะฮะ แล้วนิ้วโป้งเกี่ยวอย่างนี้ไว้ นะครับผมดูดีนะครับ กำสายตรงนี้ไว้นะฮะ นิ้วโป้งเกี่ยวตรงห่วงนี้ไว้ครับ แล้วก็ใช้การ เหวี่ยงข้ามไป จากหลังแผงคอนะฮะ ปล่อยนิ้วโป้งออกนะครับผมแล้วก็เอาใส่เข้า อย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง นะครับ วิธีวิธีที่สองเนี่ยก็จะใช้ในลักษณะของการเหมือนกับการใส่ ใส่ขุมขี่นะครับผม ใส่ขุมขี่เราใส่ขุมขี่ม้ายังไงเราใส่จากด้านหน้าเข้าไปอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ เอามือขวานะครับลอดไปใต้คางเขาครับผมแล้วก็ อย่างนี้ฮะลักษณะนี้ ดึงขึ้นครับ จะใช้วิธีนี้สองวิธีนี้นะครับผมแล้วก็สลัดข้ามมานะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นกันคือคนส่วนใหญ่ชอบใช้วิธีนี้ เวลาจับม้า เดินไปอย่างนี้เลย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเขาผงะหน้าหนีเห็นไหมฮะเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเออ เราจะทำอะไรเขาเหมือนอย่างอยู่ดีมีคนมาอย่างเงี้ยอ่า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 อย่างเงี้ย คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะเจออะไรคุณก็ต้องผงะหน้าหนีไว้ก่อนถูกไหมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีการที่แบบว่า จะไม่ทำกันนะครับ วิธีทำกันก็จะเป็นอยู่สองวิธีนี้หลักๆนะครับผม เห็นไหมครับ ม้าจะรู้สึกว่าสงบมากกว่านะครับ โอเค คนส่วนใหญ่ อ่ะ ไม่รู้เห็นไหม คนส่วนใหญ่ครับเวลาใช้สายหรือขุมจูงประเภทนี้เนี่ยชอบมัดกันผิด พอมัดผิดปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรตรงนี้มันจะรูดลงครับมันจะยานลงอย่างนี้ นะครับถ้ามัดผิดนะฮะ มันจะยานลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเรามัดไม่เรามัดไม่ถูกวิธีการมัดที่ถูกครับผม อ่ะเดี๋ยวบอกกันว่ามัดผิดก็มัดกันยังไงกันส่วนใหญ่ก็ชอบมัดกันอย่างนี้ครับพอใส่เสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ มัดข้างบนนี้เลย มัดข้างบนนี้เลย อย่างนี้ ผิดครับเพราะมันทำให้สามารถลูดลงได้ไหมฮะ มันลูดลงได้เรื่อยๆมันลูดลงได้นะครับผมแต่ถ้ามาวิธีมัดที่ถูกจริงๆเนี่ย คืออย่างนี้ครับแค่สลับตำแหน่งการมัดแค่นั้นเองครับผม จากเรามัดด้านบนใช่ไหมฮะด้านบนคืออย่างนี้ใช่ไหมฮะให้เปลี่ยนมัดด้านล่างครับ นะฮะ มัดด้านล่างคืออย่างนี้ฮะสอดเข้าไปด้านล่างเห็นไหมครับ แล้วเดินกลับเข้ามา แค่นี้ครับ ไม่มีลูดไม่มียานไม่มีหย่อนอีกเลยครับผม นะฮะ ถ้าดูจบแล้วนะครับผมก็ถ้าเห็นว่าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปดีๆนี้อย่างนี้นะฮะต่อๆไปนะครับผม